It's Cavani! And here's Cavani. Cavani! Oh, shooting chance! Oh, good interception. Looking to force, going for goal! Really? And they're at it again in double quick time.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ ในแพ็ค Club Selection Featured Players รอบปัจจุบันทั้ง สี่สโมสรเนี่ยมีนักเตะที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะรีวิวหลายคนเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมขอเริ่มต้นด้วยนักเตะคนนี้ก่อนครับ เพราะว่าผมเคยบอกไปแล้วว่าถ้าเกิด Featured Players ครั้งแรกออกมาเนี่ย เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับเอดิสันคาวานี่ในเวอร์ชัน Featured Players ครั้งแรกใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อายุในเกมตอนนี้ สามสิบสาม ปีแล้วนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรนะครับ ตำแหน่งหลักคือกองหน้าตัวเป้า ซี เอฟ นะครับ จะมีค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เมื่อทำเลเวลตันนะครับ นอกจาก ซี เอฟ แล้วยังสามารถยืนปีกซ้ายปีกขวาได้ด้วยนะครับ ในชีวิตจริงเขาก็มีขยับไปยืนปีกได้นะครับ แต่ว่าความสามารถจะ drop ลงไปเยอะเลยนะครับ ไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ ซี เอฟ เหมาะสมมากที่สุดแล้วนะครับ ความสามารถในการยืนตำแหน่งเล่นเกมรุก เก้าสิบสาม ครับ การควบคุมบอล แปดสิบห้า นะครับ เลี้ยงบอล แปดสิบสี่ เลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำหรือ Tight Possession แปดสิบเอ็ด นะครับ ส่งสั้นส่งยาวอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยนะฮะ Finishing เก้าสิบสาม ครับ ลูกโหม่งนะฮะ Heading เก้าสิบห้า นะครับ ยิงลูกฟรีคิกก็พอได้นะ แปดสิบหก นะครับ ลูกแปนไซส์ แปดสิบสาม นะครับ สปีด แปดสิบเจ็ด สปีดต้นค่อนข้างช้านะครับ แปดสิบสอง นะครับ Kicking Power เก้าสิบสอง นะครับ พลังกระโดด เก้าสิบ นะฮะ ความแข็งแกร่งดูเหมือนจะแข็งแกร่งเยอะแต่ว่าความแข็งแกร่งมีแค่ แปดสิบห้า เท่านั้นนะครับทุกคน การใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดก็คือเท้าซ้ายเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เกือบดีเลยนะครับ ส่วนสกิลนะครับก็มี สิบ สกิลเต็ม max เหมือนกับ Base Player นะครับ มีสกิลโหม่งนะฮะ มีสกิลปั่นไกล long range drive ด้วยนะครับ Dipping Shot ก็มีนะครับ Acrobatic Finishing First Time Shot นะครับ One Touch Pass Outside Curler Penalty Specialist นะครับ Gamemanship Fighting Spirit Playing Style ของเขาจะเป็น Goal Poacher ครับ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามคลิปที่ผมรีวิวเอดิสันคาวานี่ในเวอร์ชัน Base Player ไว้นะครับผมก็ เคยบอกไว้แล้วนะครับว่า โชว์ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยนะครับในช่วงนั้นแล้วคาดหวังสูงมากนะครับว่าเขาจะติด Featured Player ที่เป็น Player of the Week นะครับแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่ติดนะฮะ วันนี้สมหวังจนได้ครับสำหรับเด็กผีนะครับผมเอดิสันคาวานี่ติด Featured Players ครั้งแรกแล้วใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับค่าพลังรวม เก้าสิบสี่ ถ้าดูกันเผินๆจริงๆนะทุกคนคือต้องบอกว่า มากกว่า Base Player แค่แต้มเดียวอะ Base Player เนี่ยเก้าสิบสาม นะครับเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะฮะ ตามหน้าจอนะครับด้านซ้ายมือจะเป็นเอดิสันคาวานี่ในเวอร์ชันเอ่อ Featured Players ที่เรากำลังรีวิวอยู่นี้นะครับตัน เก้าสิบสี่ ส่วนด้านขวามือตัน เก้าสิบสาม เป็น Base Player นะครับค่าพลังต่างกันแต้มเดียวแล้วก็ค่าพลังเกือบทุกอย่างนะครับ Featured Players มากกว่าแค่แต้มเดียวดูฮะยกเว้นลูกโหม่งนะที่เหลือเนี่ย เอ่อมากกว่าแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะทุกคน คือต้องบอกว่าโดยส่วนตัวค่อนข้างที่จะผิดหวังเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ <laughs> สำหรับ Featured Players ครั้งนี้ แต่ก็เข้าใจว่านี่เป็น Club Selection นะครับ ไม่ใช่ Player Week นะครับ ถ้าเป็น Player Week คงจะเก่งกว่านี้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ก็ขึ้นชื่อว่าเป็น Featured Player ยังไงก็เก่งกว่า Base Player อยู่แล้ว ดูจังหวะนี้ครับโขกเต็มๆฮะ แต่ว่าไม่เข้ากรอบครับ แหม สามารถเล่นเป็นหน้าเป้าได้แล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้ดีนะครับ ยังไงก็ดีกับแรดฟอร์ดครับลูกโหม่ง <laughs> คือเดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ โดยใช้แผนหน้าสามนะครับ ในช่วงต้นนะฮะใช้แผนหน้าสามแล้วก็เอาคาวานี่ยืน ซี เอฟ เลยนะครับ แล้วก็เอาแรดฟอร์ดยืนปีกซ้ายนะครับ กินวูดเนี่ยยืนปีกขวานะครับ คือเท่าที่สังเกตนะครับ จังหวะยัดให้กับคาวานี่แล้วให้คาวานี่เป็นตัวพักบอลก่อนที่จะจ่ายให้กับปีกทั้งสองข้างเล่น แล้วรอจบสกอร์นะครับ ยืนหน้าเป้าคนเดียวเนี่ยความสามารถของคาวานี่ต้องบอกตรงๆว่าค่อนข้างที่จะเล่นลำบากนะครับ เล่นยากพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะใครที่ใจร้อนนะ จังหวะพลิกบอลครองบอลเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นค่อนข้างเล่นยากนะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะพลิกบอลรับแล้วรอพลิกบอลหมุนพลิกยิงเนี่ยเล่นยากนะครับ จะเล่นสไตล์อย่างเลวาน ยัดแล้วพลิกยิง ยัดแล้วพลิกซ้ายพลิกขวายิงเนี่ยค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าคาวานี่จะสามารถเล่นได้ทั้งสองเท้าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะทุกคนแต่ว่า ball control เนี่ยมีค่าที่น้อยไง เวลาจังหวะรับบอลแล้วจะพลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ยส่วนใหญ่จะโดนแย่งนะฮะส่วนใหญ่จะโดนแย่งง่ายนะครับผม แล้วดูเหมือนเผินๆดูจังหวะพลิกนะครับ แตะบอลห่างแล้วทำให้ยิงไม่ดีเห็นไหม คือดูเผินๆอีก เหตุผลหนึ่งก็คือคาวานี่ดูเหมือนจะมีความแข็งแกร่งสูงนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆนะความแข็งแกร่งเนี่ยมีค่าที่ แปดสิบห้า เท่านั้นนะครับ จังหวะเบียดจังหวะ เข้าปะทะกับกองหลังตัวใหญ่ๆกองหลังที่มีความแข็งแกร่งสูงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ในกรณีที่เราเล่น ซี เอฟ หน้าเป้าคนเดียวนะฮะ ท่านผู้ชมต้องใช้จังหวะ ใจเย็นนิดนึงอ่ะถ้า ยัดไปแล้วก็จะพึ่งพาคาวานี่เป็นกองหน้าตัวเป้าที่จะจบสกอร์คนเดียวนะฮะเป็นตัวพักบอลพิงบอลหรือว่าคึงแล้วพลิกแล้วหมุนดูฮะจังหวะการจับบอลบางทีมันจับบอลยาวสัมผัสแรกไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่า ball control ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางแล้วเกือบน้อยจนจนเล่นค่อนข้างลำบากเหมือนกันอย่างที่บอกไปนะฮะดูจังหวะพลิกลูกนี้แต่สวยฮะ ถ้าเกิดมี โดนประกบโดนดันโดนพิงอยู่อ่ะพลิกลำบากนะครับความแข็งแกร่งน้อยแล้วก็ ball control ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เกือบน้อยนะถ้าเกิดไม่มีใครบังใครขวางแบบนี้เนี่ยพลิกได้โอเคฮะแต่ถ้าเกิดจังหวะที่โดนบังโดนประกบอยู่อ่ะมันพลิกลำบากไง หลายครั้งเนี่ยพลิกลำบากนะครับเพราะฉะนั้นแผน ซี เอฟ คนเดียวเนี่ยผมว่าค่อนข้างเล่นลำบากครับอันนี้ไม่มีใครบังใครขวางไงก็สบายฮะ โดยเฉพาะใครที่เล่นแต่กองหน้าที่มีค่าพลังสูงๆ อย่างตอเลส ลูมินิเก้ แล้วพอมาจับนักเตะเกรดอย่างคาวานี่เนี่ยเล่นยากมากนะครับทุกคน เราเล่นแต่นักเตะเก่งๆแล้วมาเล่นคาวานี่เนี่ยเล่นยากนะครับ ต้องอาศัยจังหวะที่ใจเย็นนิดนึงนะ เนี่ยฮะจังหวะยัดเข้าไปนะครับ แล้วพลิกยิงนะฮะนี่เข้าซ้ายนะเต็มข้อเลยนะครับ แบบนี้ครับ จะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดของคาวานี่นะครับ ให้ปีกยัดไปแล้วแตะ ถึงแม้จะเข้าซ้ายนะครับ ยิงเต็มข้อแล้วไม่มีใคร ทำลายจังหวะแบบนี้เนี่ย ยิงก็หวังผลได้พอสมควรนะครับ ดูฮะกองหลังประกบห่างนะครับ เป็นฟาบินโย ยิงหวดด้วยซ้ายเต็มข้อแบบนี้ โอกาสก็เป็นประตูสูงครับ ทีนี้ผม ก็เลยต้องทดสอบยืน ซี เอฟ สอง คนนะฮะ โดยเอาคาวานี่เนี่ยยืนคู่กับแรดฟอร์ดนะครับ พอเล่นแผน ซี เอฟ สอง คนเนี่ยทำให้กองหลังของคู่ต่อสู้เนี่ย เอ่อไม่ได้มาประกบคาวานี่คนเดียวนะครับทำให้เขามีมีพื้นที่มีเวลาในการเล่นมากขึ้นกว่าที่เราจะเล่นแผน ซี เอฟ คนเดียวแล้วให้คาวานี่ยืนกลางเลยเนี่ย ผมว่าเล่นเล่นง่ายกว่านะครับเนี่ยฮะยืนคู่กับแรดฟอร์ดนะครับแรดฟอร์ดช่วยดึงกองหลังไปคนหนึ่งนะฮะทำให้มีพื้นที่ในการตัดเข้าไปแล้วยิงหวดด้วยซ้าย เรื่องเท้าซ้ายเท้าขวาแล้วก็หมดกังวลไปเลยนะครับ เรื่องเท้าซ้ายเท้าขวานะ แต่ว่าเรื่องของการพลิกแล้วก็หามุมยิงให้ได้ก่อนแล้วนะครับ อันนี้คือปัญหาหลักฮะเพราะว่า ball control ค่อนข้างน้อยนะครับ ความแข็งแกร่งก็ดูเหมือนจะเยอะแต่ไม่เยอะนะครับ ทีนี้บางคนก็มีคำถามว่าแล้วสรุปแล้วเก่งหรือเปล่าฮะโหดหรือเปล่าครับคาวานี่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะระดับบอลดำนะครับ แต่พวกเราอ่ะส่วนใหญ่นะครับผมก็นิยมใช้กองหน้าที่มีค่าพลังสูงสูงเก้าสิบเก้าไปปลายหรือว่าตันร้อยทะลุร้อยดูจังหวะนี้ก่อนครับปั่นด้วยซ้าย <laughs> ชนเสา มี skill long range drive ด้วยนะครับ สามารถปั่นไกลได้นะฮะ ถึงแม้ว่าค่าพลังการปั่นหรือว่า curl เนี่ยจะค่อนข้างน้อยดูครับ พอเล่นหน้า สอง แล้วมีโอกาสมากขึ้นนะครับทำชิ่ง one two ได้ คำตอบของคำถามที่ถามไปเมื่อสักครู่ว่าคาวานี่โหดหรือเปล่าเก่งหรือเปล่าก็คือ เออเป็นนักเตะที่อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ เราคุ้นชินกับการเล่นนักเตะที่มีค่าพลังสูงๆนะครับ เพราะฉะนั้น พอมาจับคาวานี่เนี่ยรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็ใช่ฮะคำตอบคือใช่ เขาเป็นนักเตะระดับปานกลางนะครับ แต่ทีนี้ ถ้าไปถามเด็กผีนะฮะก็ต้องบอกว่าดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำ full team แมนยูนะฮะมีคาวานี่เป็น ซี เอฟ นะครับยืนคู่กับแรดฟอร์ดอันนี้คือคู่สุน่าที่แนะนำนะฮะ ซี เอฟ สองคนนะครับคาวานี่ยืนคู่กับแรดฟอร์ดนะครับลงตัวสุดๆนะครับจะทำให้คาวานี่เล่นง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะจับคาวานี่ไปเล่นทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ที่ไม่ได้จำกัดแค่ full team คือแบบใช้นักเตะอะไรก็ได้ แล้วเอาคาวานี่ไปดวลกับคนอื่นเนี่ยอันนี้ค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะครับทุกคนดูฮะจังหวะนี้เกือบเอาตัวไม่รอดเนี่ย speed ค่อนข้างน้อย แล้วก็ความแข็งแกร่งก็ไม่ได้มีเยอะนะครับทุกคน แต่สุดท้ายนี้นะครับ หวังว่าในอนาคตถ้าเกิดคาวานี่โชว์ฟอร์มได้อย่างต่อเนื่องดีๆนะครับผมจะติด Featured Player ที่เป็น Player of the Week นะครับ แน่นอนว่า Featured Player Player of the Week เนี่ยจะต้องมีค่าความสามารถที่สูงกว่า Club Selection แน่นอนนะครับ หวังว่าคาวานี่ในเวอร์ชัน Featured Player ครั้งต่อไปนะ ถ้ามีนะฮะ จะเก่งกว่านี้นะครับทุกคน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ พอยิงได้แล้วยิงได้ต่อเนื่องเลยซัดแฮตทริกไปเลยครับแมตช์นี้ ดูครับเล่นหน้าคู่แล้วเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยซัดด้วยซ้ายพลิกซ้ายก็ได้ขวาก็ดีฮะ
Back of the net.
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Just a consolation, or is there a way? Yeah, he may have snatched at that a bit, even though it was quite close.